TAT Corporation บริษัทชั้นนำด้านนวัตกรรมความงาม ได้ขับเคลื่อนรุกตลาดสุขภาพและความงามแบบมีรูปแบบ โดยการมีส่วนร่วมผลักดันยอดขายการใช้พลังแฟนด้อมมาร์เก็ตติ้ง ภายใต้แนวคิด Millennium Beauty Creator ซึ่งล่าสุดได้จัดแถลงข่าวถึงการเปิดตัวแบรนด์คอสโมและแบรนด์น้ำหอม CGM และ T-Pop ไฟแรงอย่าง BNK48 - CGM48 - QRRA และ Proxie และร่วมเปิดตัวของโชว์มินิคอนเสิร์ตในงาน
การจัดงานวันนี้นะครับเป็นการจับมือร่วมกันนะครับของสองพันธมิตรนะครับระหว่าง TAT Corporation เจ้าของผลิตภัณฑ์สกินแคร์3แบรนด์นะครับจับมือร่วมกับ ทาง I AM และ Dreamer ครับในฐานะเป็น Artist Management นะครับเรากำลังจับมือเป็นพันธมิตรร่วมกันอย่างแน่นแฟ้นในการขับเคลื่อน T Beauty และ T-Pop ให้เติบโตไปด้วยกันนะครับ
ในปีนี้นะครับเราต้องการที่จะเปลี่ยนประสบการณ์การช้อปปิ้งแบบเดิมๆใน e-commerce เป็น social commerce ครับ โดยเราเอา entertainment กับการช้อปปิ้งเนี่ยครับมารวมด้วยกันในปีนี้เราก็จะได้เห็นคอนเทนต์ใหม่ๆ อาจจะในแพลตฟอร์มต่างๆ แล้วก็อาจจะได้เห็นการช้อปปิ้งที่เป็นรูปแบบใหม่ๆ มากขึ้นครับ
เรารู้สึกดีใจนะฮะที่ได้ partner อย่าง TAT ที่มี เป็น product ที่มีคุณภาพด้วย และมีความหลากหลายในตัว product ซึ่งตอบโจทย์กับความหลากหลายของน้องๆที่เรามีอยู่ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือน้องๆได้ใช้จริงด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอได้ใช้จริงนะสามารถที่จะถ่ายทอดออกไปได้อย่าง มันเป็นความจริงที่เราไม่สามารถโกหกได้อะแล้วผมว่ามันดีสำหรับทั้งแฟนคลับ แล้วก็ตัวของพวกน้องๆเอง รู้สึกว่าดีใจและเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้ร่วมมือกับทาง TAT ครับ
T Beauty กับ T-Pop เราก็มีความตั้งใจครับ ที่จะทำสินค้าที่ดี แล้วก็ทางฝั่ง I am แล้วก็ Dreamer เองนะครับ มีความตั้งใจที่จะทำคอนเทนต์ดีๆ ให้กับ ผู้บริโภคแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนครับ ก็ยังไงก็ฝากพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ